ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมายิง request ในส่วนของ country นะครับ เราอยากจะรู้ว่าในแต่ละประเทศตรงนี้มีใครอยู่ในประเทศนั้นประเทศนี้บ้างนะครับผม เราจะมายิงตรงนี้กันนะครับ สมมุติว่าผมยิงเม็กซิโก ก็จะต้อง return ค่าในส่วนของ customer ที่อยู่ในเม็กซิโกออกมาเท่านั้นนะครับ หรือยิงบราซิลก็ยิงบราซิลออกมาเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ในส่วนของพารามิเตอร์กัน เวลาที่เราจะยิง API นะครับ เราก็ต้องรู้ปลายทางก่อนใช่ไหมว่าค่าข้อมูลต้องได้อะไรมา เราต้องการประเทศนั้นๆใช่ไหมครับ อ่ะ เราต้องการประเทศนั้นๆเท่านั้น เราก็จะต้องยิงในส่วนของชื่อประเทศไป แล้วก็จะ response ประเทศกลับมา พร้อมกับ user ในส่วนของ user คนไหนอยู่ในประเทศนั้นก็ดึงมาด้วยนะครับผม โอเค เราก็จะมาสร้างไฟล์ 1 ไฟล์นะครับ ที่ชื่อว่า country นะครับ .php อ่ะ เหมือนเดิมทุกประการเลยครับ ให้เราประกาศ PHP ผมก๊อปมาเลยครับ ไม่ให้เสียเวลา อ่ะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เราก็จะมีในส่วนของตัว connect นะครับ มานะครับ แล้วก็อันดับแรกเลยก็คือประกาศ SQL นะครับ SQL ก็คือ select star from นะครับ from ระวังเขียนผิดนะครับ บางคนแบบว่า HTML บ่อยครับ เขียน from แบบนี้ผิดนะครับผม <laughs> แล้วก็ตัวฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้เราเขียนเป็นตัวใหญ่นะ select star from อะไร เราก็ select star from ในส่วนของ customer นะครับผม โอเค ทีนี้เราบอกว่าเราจะดึง country ใช่ไหม เราก็บอกว่าโอเค where w h e r e นะครับ where แล้วก็บอกไปว่า country นะครับ country เท่ากับอะไร เท่ากับอะไร สมมุติว่าผมจะเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีประเทศอะไรบ้างนะ บราซิลใช่ไหมบราซิล บราซิล แบบนี้นะครับ สมมติว่าผมจะเท่ากับบราซิล แล้วก็ปิด ทีนี้ผมจะลองเอา SQL ตัวนี้ไปลองรันเล่น ๆ ดูก่อนนะครับ ว่ามันถูกต้องไหมนะครับ SQL บราซิลกด go ไม่มีนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวบราซิลเนี่ยจะต้องใส่เป็น string ด้วยนะครับผม อ่ะ ลองดูบราซิล ก็จะดึงข้อมูลบราซิลออกมาแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่โค้ด ก็จะต้องใส่ string เข้าไปนะครับ string แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเขียน query กันก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลย statement นะครับ statement แล้วก็เท่ากับ con นะครับ แล้วก็ชี้ไปที่ query แล้วก็ใส่ในส่วนของ SQL ลงไป โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็ทำการในส่วนของ execute มัน execute คำสั่งนะครับ execute นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อ execute แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำอะไรต่อนะครับ ประกาศ SQL แล้ว query แล้ว execute มาแล้ว แล้วก็รับค่าครับผม ดึงค่ามันออกมา Result นะครับ แล้วก็เท่ากับ statement result นะครับ แล้วก็เท่ากับ statement แล้วก็ชี้ไปที่ fetch นะครับ fetch all นะครับ แล้วก็ผ่านค่า parameter ก็คือ PDO ตามด้วย fetch ตัวใหญ่นะ อย่าพิมพ์ผิดนะครับ อันนี้มันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย asso นะ โอเคอ่ะ result นะครับ statement fetch all PDO แล้วก็ fetch asso นะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์อะไร if นะครับ if แล้วก็ค่าข้างในของมันนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวเขานะครับ นับว่าไอ้ result ตัวเนี้ยมันคืนค่าอะไรกลับมานะครับผมทีนี้มันคืนค่าอะไรกลับมาเราก็ทำในส่วนของ response นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เฮ้ยทำไมมันเหมือนกับไฟล์เมื่อกี้เลย ใช่ไหม ใช่ครับ มันถ้าเกิดเราเขียน pattern เดียวกันนะมันก็จะเป็น pattern เดียวกันไปหมดเลยครับ status นะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไร พอถ้าเกิดมันมีค่ามันก็จะต้องเป็น true ใช่ไหมจำได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นค่าของ response นะ ชี้ไปที่ค่าของมันแล้วก็เอา result ลงมา เห็นไหมครับว่ามันง่ายๆแค่นี้เองครับ ทุกอย่างก็ reuse ใช้ซ้ำกันได้นะ ถ้าเกิดใครเขียนเก่งแล้วนะครับ ก็สามารถเขียนเป็นคลาสได้นะ แล้วก็ทำเป็น static function ก็ได้นะครับ หรือจะ new object ขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้เรา reuse code ได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้เราจะต้องมานั่ง hard code นะครับผม โอเค อันนี้ผมก็ไม่เสียเวลาผมก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับ ผมก๊อปมาเลยแล้วกัน else ตรงนี้นะครับ http response status code นะครับ 404 ก็คือหาข้อมูลไม่เจอนะครับ แล้วก็ echo json encode นะครับ แล้วก็บอกว่า array status false นะ เพราะว่าหาข้อมูลก็ส่ง false กลับไป โอเค ในส่วนของถ้ามันเจอข้อมูลล่ะ ถ้ามันเจอข้อมูล เหมือนเดิมครับ เหมือนกันเดะเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะครับ response code ออกไปว่า 200 โอเค เจอแล้วนะ echo json encode ก็คือเอา array ตรงนี้มาแปลงให้เป็น json แล้วก็ส่งกลับไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาลองยิงดูนะครับว่าเราจะเจอไหมนะครับ เปิดในส่วนของตัวตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตัว Postman ขึ้นมาแล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อที่จะเอา request ตัวใหม่นะครับ เราก็ไป copy URL ตัวเก่าออกมาก่อน โอเค ทีนี้ครับ URL ตัวเก่าเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชื่อไฟล์ index แล้วนะ เราไม่ได้ใช้ชื่อไฟล์ index แล้วนะครับ เราใช้เป็น country นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้เป็น country นะครับผม อ่ะ เปิดขึ้นมา แล้วก็วาง country มันลงไปนะครับ แล้วก็ method เป็น get นะครับ method เป็น get นะ อย่าลืมนะครับ กด send ส่งครับ อ่ะ เห็นไหมครับว่ามันก็จะได้ข้อมูลในส่วนของคนที่เป็นบราซิลมาแล้ว อ๋อ เห็นไหม ทีนี้มันมีประเทศอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูหน่อยได้ไหม มีประเทศอะไรบ้าง มีประเทศอะไรบ้าง ก็ อะไรดีอะ โปแลนด์เหรอ เอาเยอรมนีแล้วกันนะครับ เยอรมนีนะครับ ผมก็กลับมาที่โค้ดของเรา แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเยอรมนีนะครับผม ก็จะได้ในส่วนของโค้ดเยอรมนีมานะครับผม ลูกค้าเต็มเลยนะครับ โอเค ทีนี้การที่เราจะมาเปลี่ยนโค้ดไปไปมามามันไม่ได้นะครับ ทุกอย่างจะต้องเป็น dynamic นะ ขึ้นชื่อว่าเป็นระบบแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาแก้ไขตัว dynamic ตัวนี้กันนะครับ วิธีการแก้ไขของเราก็คือ เราจะผ่านค่าเป็นพารามิเตอร์นะ ดังนั้นเราจะต้องมีตัวแปรที่ชื่อว่า param ก่อนนะครับ เอาไว้ข้างบนนะครับ เอาไว้ข้างบนดีกว่านะครับ param param ตัวนี้เราจะใช้เป็นในส่วนของ array นะ array นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการ bindParam และเราต้องการเชื่อมต่อ param กับตัว SQL แล้ว ดังนั้นเราใช้เป็น array นะครับ ง่ายๆครับ ง่ายโคตรๆเลยครับ ก็คือเปิด array ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของตัวชื่อ country ไป ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาลบค่ามันทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ bindParam วิธีการ bind เนี่ยให้เราใช้ colon นะครับ 1 ตัว แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะ ผมจะตั้งไปว่า country นะครับ ให้มันตรงๆนะ จากนั้นมาถึงตัว array เนี่ย key ของมันเนี่ยก็คือ country นะครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ country แล้ว value ของมันเนี่ยก็คือค่าที่เราส่งมานะครับ ในครั้งนี้เราจะส่งค่ามากับ query string นะครับ เดี๋ยวเราค้างโค้ดตรงนี้ไปก่อนนะ เปิด postman ขึ้นมา ให้เรามาที่ตัว body นะครับ ไม่ใช่สิ ให้เรามาที่ตัว param เราจะเห็น key กับ value ใช่ไหม ผมบอกว่าผมจะส่งคำว่า key มานะครับ เห็นไหมครับว่า URL เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ แล้วค่า value ของมันเนี่ย สมมุติว่าผมส่งบราซิลเข้ามา เห็นไหม มันก็จะเป็น question mark นะครับ key เท่ากับบราซิลมันก็จะส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กด send ส่งได้เห็นไหมมันก็ยังไม่ได้มาใช่ไหมครับว่าเรายังไม่ได้bind มันนะ โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าโอเค เราจะใช้ get นะครับ ก็คือ get parameter ลงมานะ get อะไร get key ลงมานะครับผม ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ country มาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าของมันนะครับ ตรงนี้นะ โอเค อันนี้ผมจะยังไม่ test ให้ดูนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะต้องมา return ให้ดูนะครับ รู้สึกว่ามันไปไกลแล้วแหละสามารถ test ค่าได้เองนะครับว่ามันมาจริงไหมนะครับ get key ตรงนี้นะโอเคครับ ทีนี้ถัดไปนะครับ เวลาที่เราจะ bindParam เนี่ย เราจะไม่ใช้ query แล้วนะครับ เราจะใช้เป็น prepare แทนนะครับ prepare แทนนะ ก็คือจะอยู่ในส่วนของ prepare statement นะครับ พิมพ์ว่า pre นะครับ p a r e นะครับ ประมาณนี้ prepare statement นะครับ โดยที่เราจะส่ง SQL ลงไปนะครับ แต่ว่าเราจะเอา param ไปทำอะไรตรงไหนล่ะ มันยังไม่ได้เชื่อมอะไรเลย อยู่ตรงนี้ครับ execute เราเอา param เนี่ยมาใส่ตรง execute ได้เลยครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เราเขียน bindParam เนี่ย มันจะต้องถ้าเกิดมีตัวแปรสัก 5 ตัว มันก็จะต้องเขียน 5 บรรทัดเลยครับ bindParam 5 ตัวเลยครับ 1 2 3 4 5 ซึ่งแบบประมาณนี้เลยครับ 1 2 3 4 5 ใช่ไหม ซึ่งแบบมันยาวครับ ไม่ต้องครับ ยัดมันใส่ไปใน array นะครับ มีกี่ตัวก็ยัดไปเลย แต่ว่าตำแหน่งต้องตรงกันนะ มีกี่ตัวก็ยัดไปเลยครับผม โอเค ทีนี้เราก็เอา param ตรงนี้มาใส่ตรง execute ได้เลยนะครับ ทีนี้เราลองเป็น run ดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับ เราส่งคำว่าบราซิลเข้ามา เรากด send ส่งได้เลยครับ เห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลบราซิลมาแล้วนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เองครับผมเป็นไงล่ะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการ get บราซิล สมมุติว่าผมเปลี่ยนค่าล่ะ เปลี่ยนเป็นโปแลนด์โปแลนด์ กด send ส่งครับ เห็นไหม มันก็จะมีโปแลนด์แค่คนเดียวเองครับ โอ้โห ถ้าเกิดผมส่งอะไรมั่วๆมาล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะไม่เจออะไร มันก็ return false ออกมานะครับ สมมุติว่าผมส่งอะไรล่ะ มันมีประเทศอะไรบ้างนะ เม็กซิโกใช่ไหม เม็กซิโก อ่ะ ปึ๊บ ไอ้พิมพ์ผิดครับผม ขอโทษด้วยครับ เม็กซิโกนะครับ แล้วก็กด send ส่ง อ่ะ ก็จะได้ข้อมูลในส่วนของเม็กซิโกออกมานะครับผม ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ มีอาร์เจนตินาด้วย สมมุติเราก็ send ส่งนะครับ อาร์เจนตินามา ปึ๊บ อ่ะ เป็นไง ง่ายๆแค่นี้ครับผม โอเค ทีนี้ผมจะ test ให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะครับ สมมุติว่าผมมีพารามิเตอร์อีกหนึ่งตัว ผมมีพารามิเตอร์อีกหนึ่งตัวนะ ผมมี ID ผมบอกว่าเท่ากับ 12 เคสนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นเลยนะ ผม test ให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าค่าข้อมูลมันไม่ได้ซ้ำอะไรกันนะ ถ้าเรายิง ID มาตัวเดียวมันก็ดึงได้นะครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องมาซ้อนอาร์เจนตินานะ ผมจะสมมุติให้ดูนะครับ ผมจะดึงอาร์เจนตินาพร้อมกับเลข 12 นะครับ customer ID ครับผม ทีนี้เรามาใส่ที่โค้ดกัน ผมจะสอนให้ว่าเวลาที่เราจะใส่พารามิเตอร์ตัวที่2เนี่ยมันง่ายมากนะครับ ก็คือให้เราเพิ่มค่า array เข้าไป 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า id พอไม่ต้องเขียนเยอะนะครับ id อะไรนะครับ เราก็ดึง get นะครับ get แล้วก็ตามด้วย id ประมาณนี้ แค่นี้ครับผม แล้วก็มาถึงตัว SQL นะครับ ให้เราใช้ and and นะครับ แล้วก็ตามด้วย customer id เท่ากับ เราจะ bindParam มัน เราจะต้องใช้ colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วน id เห็นไหม ง่ายแค่นี้เองครับ เนี่ยเราลองไป run ดูครับผม สมมติว่าผมส่งอาร์เจนตินามา แล้วก็คนที่ 12 ใช่ไหม เราลอง send ส่งดูครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวค่าข้อมูลมาแค่คนเดียวแหละ โดดๆเลยนะครับมาเดี๋ยวลองมา test ตัวอื่นกัน สมมุติว่าผมจะเอา อะไรดี อิตาลีอ่ะ อิตาลี คนที่ 27 อ่ะ ID ที่ 27 อิตาลีนะครับ ผมก็ว่าโอเค ผมต้องการอิตาลีนะครับ ที่ ID 27 ใช่ไหม กด send ส่งครับ เห็นไหมก็จะได้ค่าข้อมูลมา อันนี้ผม test ให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆ แล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ID มันเป็น unique ID อยู่แล้วนะครับ primary key นะ ใช้ ID ตัวเดียวมันก็คือดึงมาได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาส่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วสมมติว่าถ้าผมไม่ส่งล่ะ ผมไม่ส่ง key ผมส่ง ID อย่างเดียวเกิดอะไรขึ้น กด send ส่งครับ มันก็จะมี error เกิดขึ้นนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะทำ API ที่ดีเนี่ย เราจะต้องมีการ validate ก่อนนะครับ validate ก็คือการตรวจสอบตัวแปรว่าส่งมาจริงไหม ก่อนที่จะเข้ามาใน loop การทำงานนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เราก็จะได้เห็น error ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว client มันอ่าน error พวกนี้ไม่ได้นะครับผม ถ้า error พวกนี้ถูกพ่นออกไปเนี่ย มันก็จะพังทั้งระบบเลยนะครับ มันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมจะ test ให้ดูเฉยๆนะครับ ลึกๆกว่านี้เราจะต้องไปเขียนตัว validate form นะครับ ว่าตั้งแต่ฟอร์มหน้าบ้านเลยนะครับ ต้องกรอกไอ้นู่นไอ้นี่เข้ามาเท่านั้นนะ ประมาณนี้ครับผม นี้ผมจะการลบ ID ออกไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะ แค่ test ให้ดูมากกว่า 1 ตัวนะครับ เห็นไหมว่าโค้ดเนี่ย มันมีแค่นี้เองครับ ง่ายๆ basic พื้นฐานนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ เชื่อว่าถ้าทำตามผมเนี่ยค่อยๆเรียนรู้เนี่ยทำได้แน่นอนนะครับผมอ่ะโอเค ในวิดีโอตรงนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำในส่วนของตัววิวนะครับ ก็รออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำวิดีโอให้เร็วที่สุดนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ซีรีส์นี้คิดว่ามันสนุกนะครับ โปรดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ลงหน้าเฟซหรือเข้าไปที่แชร์หน้าเพจก็ได้นะ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาหน่อยนะครับว่าอยากเรียนอะไร เรียนวิดีโอพวกนี้แล้วสนุกไหม อยากให้สอนอะไรอีกไหมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สอนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค ใน part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย